กลับมาอีกแล้วกับเกม Blox Fruits วันนี้เรามาอยู่กับซีรีส์ใหม่ เส้นทางสู่ 30M ของผมเอง ตอนนี้เราค่าหัว 29 แล้ว เรากำลังขึ้น 30 หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ เป็นคลิปแนว PVP ผมไม่ได้เล่นมานานแล้ว <laughs> ให้อภัยกันด้วยนะ ถ้าอาจจะมีหลุดบ้างอะไรบ้าง ไปดูคลิปกันเลยนะครับ ขอให้สนุกนะ คลิปอาจจะมีคำหยาบคายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ โอเค เราไปลุยกันเลยดีกว่าว่ะทุกคนหายไปนานนะครับ ไม่ได้เล่นในมือถือเลย พอดีไปติดเกมในคอมนะ เกม Spider-Man <laughs> ตัวนี้ติดเกม Spider-Man อ่ะ ไม่ค่อยได้เล่นเลย แต่เอาเถอะฝีมือก็ยังอยู่นะ ถึงไม่ค่อยได้เล่นอ่ะ อันนี้ก็คลิปเส้นทางสู่ 30M นะฮะ อันนี้คืออะไร มาแล้วหนึ่งคิวหรือเปล่า จำช็อตนี้ครับ ก็เล่นเซตที่ผมถนัดเลยนะ เพราะว่าผมจะไปไหนแล้ววะ ผมจะไล่ถึง 30M นะครับ ขออนุญาตเล่นเซตที่ตัวเองถนัดเลย เรียบร้อยแตกหนึ่งครับ เจอคิสเนะมาตรงนี้ คิสเนะโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงนะน่ะ คิสเนะโดน อุ้ยอ้าวไม่โดน กดอะไรไม่ติดเลยฮะ ยังได้อยู่นะ ถึงพี่ไม่ได้เล่นนานน้อง ขึ้นมาก่อนนะ จะโดนอะไรหรือเปล่า เอาไม่โดนนะฮะ อุ้ยอุ้ยอย่าตีกัน อย่าตีกัน อย่าหยอกกันลูก อย่าหยอกกัน แล้วโดนโมจิมาตรงนี้ ต้องเปิดเผาแล้ว โอเค ผมเปิดเผาได้ครับตรงนี้ โดน ยังได้อยู่ สวย อุ้ยอุ้ยจะแตก อันนี้จะแตกจริง อันนี้จะแตกจริง โดนลุม รอแป๊บนึง รอจังหวะ รอจังหวะ รอจังหวะดีๆ สวยแตกหนึ่งอีกครับ ตัวนี้แตกสองละ กดเทียนลบไป เฮ้ยจุ๊บปั๊บ โอ้โห อะไรหนู มานี่มา สวยฮะ ขึ้นมาก่อน เดี๋ยวตรงนี้ผมจะดูดเข้ามาเลยนะ ปึ๊บ กดกีตาร์ลง โดน เฮ้ย โอ้โห XZ ไม่โดนอ่ะ เฮ้ย ไม่โดน โอ้โห โดนแล้วนะ ชิปละ อันนี้ชิปเลย โอเค หายตัวมาก่อนนะ โอเค ไม่โดน XZ เรียบร้อย เกือบไม่ทันนะ กดเกือบไม่ทันนะ เฮ้ย เส้นทางสู่ 30 คิววะ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ เส้นทางสู่ 30M อันนี้เอาอยู่ปะเนี่ย สู่บอส สู่บอส บอสสู่หรอบออ๋อเปิด V4 เท่ากับก๊อตหมด <laughs> เซิร์ฟนี้มีหรือเปล่าฮะ ใจจริงนี่อยากเล่นในคอมให้ดูเลยอะ มันติดหลายอย่างนะครับไมค์ผมไม่มีอ้าวตรงนี้มีครับ เหมือนจะ PVP กัน โดดมาไม่โดนเอาโดนอุ้ยอุ้ยโดนแข็งเฮ้ยอุ้ย เฮ้ยไม่ใช่ละเอายังไงปึ๊บแตกหนึ่งครับ มาหนึ่งคิวตรงนี้คมๆไป เจออีกหนึ่งตรงนี้ผลพระเล็กพาเล็กคนนำโดแตกอีกหนึ่งครับ โอ้โหผลเสียงมาผลซาว ผลซาวพาเซิง ผลซาวเปิดเผานั่นน่ะผลซาวเปิดเผาแตกอีกหนึ่งครับผม กดไปตรงนี้ไม่โดนมายังไงเอ่ย กดกีตาร์ตรงนี้ไม่โดนครับ ผมมั่นใจว่าผมฆ่าได้ว่ะตัวเนี้ยแป๊บนึงนะ ขอหาก่อน เอ้ยไปไหนกันน่ะเอ้ยเพื่อนหยุดก่อน stop stop เพื่อนหยุดเพื่อนเพื่อน เพื่อนนี่ไง อุ้ยอุ้ยเอ้าทำไมโดนวะ อ้าวแข่งมาตรงนี้ อุ้ยเอาแล้วโดนแข่งเฉยเลยหลบโหเคนหลบตึงๆเคนตึงๆเรียบร้อยครับผม โอเค เปลี่ยนเซิร์ฟมาละเซิร์ฟเมื่อกี้เราก็ตบยับเลยเส้นทางสู่ 30M เราอุ้ยอุ้ย เส้นทางสู่ 30M ไอประตูคนเนื้อแตกหนึ่ง มาดิ แตกอีกหนึ่งหรือเปล่า โซขึ้นมา ดูดมาอีกโอ้โหเรียบร้อย ผมจะ <laughs> คอมสแปมนะไม่ใช่คอมโบแล้วคอมแปมนะฮะ เขาจะเอาอีกหรือเปล่าเอาอีกหรือเปล่าหนุ่ม ดูเช็คข้างหัวดุย 1.3 ไอ้1 23 13แล้วอะเอาไม่เอาแล้วอะเอางอมแล้วเอางอมงอม ไม่มีอะไรจริงอันนี้ เอาเรียบร้อยหรือเปล่า อุ้ยหลบได้ไงอ่ะ อุ้ยโดนครับเปิดเคนโอ้โหเคนไม่เคนหลบไม่ทันโอ้แล้วโดน combo ครับผม combo คอมปัง combo อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห combo ตัดเคนคมๆเรียบร้อย ตัดเคนหนอ เท่าไหร่อ๋อ 2.4 นะครับผมเล่นเซตคาบูฉากนะค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับ มาตรงนี้ยังไงเอ่ยสุดหล่อต่อยตึง อุ้ยสุดหล่อเอานะเนี่ยเอ้ยนึกว่าไม่เอาอะไรวะ โอเคมานี่มา อุ้ย อุ้ยเรียบร้อยโดนอีกผมโดน เปิดเคนเคนเอ้ยไม่ใช่ดิเปิดเผาสวยจ้า แล้วเปิดเผามาตรงนี้ครับโดนให้โดนเลยยอมโดนเลยพี่ยอมโดนเลยคือพี่วายยอมโดนเลยไง หรือพี่วายแดดแดดอย่างเดียวโอ้โหจะตายโอ้ ว้าว ไอ้เหี้ย เสิร์งอย่างเดียว
แป๊บนึงนะรอก่อนรอก่อนรอแป๊บนึงใจเย็นๆครับผม เล่นแบบใจเย็น safe ๆอ้าวแล้วผมโดนครับผม จังนี้ผมต้องหลบไม่ได้ครับสวยครับ ผมหลบได้ครับผมโอ้โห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 เลือดพี่ไม่มีเลยน้อง สู้โอ้ ปั๊บปั๊บปั๊บ ขออนุญาตหนีนิดนึงเฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละเฮ้ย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 โอ้โห โอ้โหโอ้โหกูโดนอะไรวะเนี่ย ชิบหายแล้วกูจะแตกโอ้โหลัดนิ้วหน่อยละกัน ไม่หนีกูก็แตกเลยเงา แม่ ไอ้เหี้ยจะตาย โอเคเดี๋ยวเราจะกลับไปนะเดี๋ยวรอ skill เผา V3 เรามาก่อน ถ้าเผา V3 มาผมกลับไปเลยเดี๋ยวผมบินกลับดีกว่า คือแบบใส่กันยับเลยอ่ะเพื่อนใจเย็นดิ มันไม่ใจเย็นเลยมาแล้วพอ V3 ผมมาแล้ว มาแล้วหรือยัง เคลียร์มาแล้ว มาใหม่ดิหนุ่ม ชิบหายแล้วโดนหรือเปล่าวะอุ้ยเกือบ โอเคใจเย็นมาก่อนตรงนี้ ยังได้อยู่ครับ
คือทุกคนจำไอ้สองตัวนี้ไว้นะ มันจะลุมผมนะ
รอจังหวะ รอจังหวะเขาทำอุ้ยอุ้ยอุ้ยรอจังหวะ จังหวะนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่นะไม่ใช่จังหวะแบบนี้นะเฮ้ย จังหวะเขาทำแบบนี้มันก็ตายหรอกไอ้โง่ แป๊บ หายตัว มานี่มาเรียบร้อย โคตรเลยกูแม่งเฮ้ยมันอยู่ไหนวะน่ะหลายเทือละมันหลายเทือละเนี่ยมันหลายเทือละ เฮ้ยเอ้ยหลายเทือละน้องหลายเทือละหลายเทือละ หลายเทือแล้วไง หลายเทือแล้วอ๋อไม่โดน เป็นไปง่ายไงครับทุกคน กูเล่นโคตรเกรียนเลยไอ้เหี้ยเกรียนเตะ เอาพอผมหมดครับ เอ้าไปกดมั่วเล่นแต่เนี่ย ลาหรือเปล่าผมลาได้หรือเปล่า ซึบโอ้ไม่โดนว่ะ ใจเย็นครับ มารอจริงละเย้เอาจริงเท่ากับเอาปลอม เอาจริงเท่ากับเอาปลอมครับทุกคน มานี่มา พา เมื่อกี้มีคนโทรมาครับผมสายหลุดเลย อุ้ยแม่งไม่ช่ำโอ้โหกูแตก โอ้ย โอ้ จะโทรมาทำ เฮ้ย แม่งกูตายเลย เฮ้ย หัวร้อนวะมันจะโทรมาทำไมวะ อ๋อลุมนี่ว่า เล่นลุมมาเล่นลุมนี่ว่าเราอะ หมาหมู่อีกแล้วเจอแต่พวกหมาหมู่หมาหมู่มึงเหรอ มาดิมา แค่ไหนกันเชียววะหมาหมู่อะ หมาหมู่ไม่กลัว โอ้โหดูครับลุมจัดเลยครับ มันใส่หมดทุกอย่างอ่ะโอ้โอ้โหไปแล้วไม่อยู่ละ 2-1 ชัวร์ทรงเนี้ย ถ้าเปิดเผาสู้ได้อยู่นะ เมื่อกี้แม่งโทรมาทำไมก็ไม่รู้แล้วแบบก็ต้องอัดคลิปใหม่ กูเลยอย่างชอบเลย เฮ้ ฮึบ ชิบหายแล้วอันนี้ชิบหายจริง โอ้โหแม่งลุมอย่างเดียวเลย แล้วดูครับผมเล่นอย่างโอ้โหเปิด V4 2คนน่ะ น่าเกลียดจัด แมปหน้านี่มันไม่ตึงหรอกเดี๋ยวผมเอาแม่งเลย ถ้าผมเปิดเผา V4 ได้ผมสู้ได้อยู่ โอเคสวยต่อไปก่อน เราต่อครับผมมันเผา V4 หมดแล้วตัวหนึ่ง จังหวะนี้แหละ เขาทำ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้ดิโอ้โหแม่งเลยกูกับเปีย โอ้ อุ้ยอุ้ยปิงปิงปิงมาให้ตายเถอะหลบไปก่อนครับ มันกิ้งหาเลยนั่นน่ะมันกิ้งไม่เจอมันกิ้งไม่เจอเขาทำจังหวะนี้แหละ อุ้ยเอาไม่โดน หลุมอีกแล้วดูโอ้ย เออกูเกือบแตก ผมขอตีมันคืนครั้งเดียว ผมพอสวยนั่นแหละที่ต้องการมานี่มา ใครหน้าไหนจะเอา เข้ามาวัดมาชนได้เลยยี มานี่มึงมานี่มึงไปไหน โอ้โหปิงครับผมดู เน็ตโอ้ โอ้ ขอหนีไปดูเน็ตก่อนเด้อ ชิบหายหนีมาก่อนนี้กูรอดไหมเนี่ย อุ้ยเน็ตปิงอ่ะดูดี อ้าวปิง100 กว่า เฮ้ยมันอาจจะปิงได้ไหม เออดูดิก่อนจะดูก่อนจะว่ากันนะ แต่เติมนี้ขอเปลี่ยนเลยแล้วกันนะมันปิงไง เออ เดี๋ยวมันปิงจริงเอาเดี๋ยวลองไปสู้ให้ดูไม่เชื่อ คือตอนนี้ไม่ปิงหรอกตอนสู้แม่งปิง แป๊บนึงดิ แน่ๆเห็นปะเห็นปะกด skill แม่งขึ้นเป็นหมื่นเป็นพันอะ อือหือ เออแล้วมันเข้ามาสวย นี่แหละจังหวะแบบนี้แหละเราต้องเอาโอกาสของเราโอกาสของเรามาโอกาสของเรามาถึงโอกาสของเรามาถึง <laughs> โอกาสของเรามันมาแล้ว อยู่ไหนจ๊ะ สุดหล่อ มาดิมา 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 เอาเวลาอันนั้นแน่แน่แน่เอาดูดิดูดิลุมอย่างเดียวเลย ไม่ได้ตึงไม่ได้ตึงอ่ะเจ้า เออ ทำอะไร ล็อกมากีตาร์มันต้องโดนบ้างเหรอวะ โดนมาตรงนี้ยังไง ตัดขึ้นไปก่อน อุ้ยอุ้ยผมโดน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 ต้องถอยสวยเคนยังหนาอยู่แป๊บนึงนะ ขอเปิดตั้งค่าแล้วปิดตัวนี้แป๊บนึงสวยมานี่มา สวยครับ เรายังได้อยู่ ขอตามเรามาได้ไหมโอเคตัวนั้นอยู่บนตัวหนึ่งนะครับ รอจังหวะรอจังหวะ รอจังหวะเขาทำสวยๆนั่นแหละ ไม่โดนว่ะเฮ้ยนึกว่าจะโดนนะเนี่ย เปิดเคนน่าจะไม่ค่อยเจ็บ นี่ มาซี่ มาซี่ โอ้ตายอุ้ย3-3แล้วหรอไม่ได้ตึงนะน่า มาสิมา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  มามาไปไหนไปไหน เรียบร้อย 2-1ไม่ได้ตึงโอ้โห23เอฟโคตรตายเลยเล่นงง อะไรโอ้จีจี2-1เลยละกัน จี easy ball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  easy easy ball 2 vs 1 ออกเซิร์ฟเลียง หมาแม่งโคตรตึง มานี่มา มานี่มาสุดหล่อ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ดีดีดีน้องมันไม่ได้สู้กันเลยเนี่ย สวยครับ เรียกได้ว่าดักเหลี่ยมได้ดีมากดักเหลี่ยมได้ดีจัดๆเรียบร้อยดูดเข้ามา โอ้โหเป็นการจบ แบบวายูซินมูเลยนะ ถ้าเป็น IUK คือแบบถอดเกาะ เฮ้ยเอ้ยดูดิ อะไรวะนะ ชิบหายแล้ว 2.9M ครับจะคอมโบไงเอ่ย ปิดโอ้โหปิดเคนอ้าวชิบหายแล้วกูปิดเคนไปละ เคนกูแตก อ้าวอ้าว บาย อุ้ยไม่โดนอุ้ย มานี่ดิตุ๋ยหรอ คนอื่นเขาเล่นกันอยู่น้องมาตุ๋ยไม่ได้น้องจะมาตุ๋ยไม่เอา หายตัวแล้วยังไงยังไงเอาไม่โดนอุ้ย อุ้ย ล็อกมาอ้าวชิบหายแล้ว มันแตก อุ้ย เฮ้ยนี่จะตายนี่จะตายเอานี่ก่อน เอา โอ้ยกูเอ๋อนะวะ เปิดเผาสิครับ เอ้ยสวย บายแตกหนึ่งครับไอตัวนั้นอยู่ไหนตัวขี้หนีมานี่ดิ ตุ๋ยเขาเหรอ ตุ๋ยเขาเหรอเรียบร้อยโขกหน้าไปทักทายที่เบ้าหน้าครับ อะไรอะกดออกเกมเลยโอ้ย easy โบว่ะ มาต่อได้ครับมานะต่อได้นะอ๋อวิ่งหนีไปแล้วเอา คือแบบตึงเกิน ยี เฮ้ยผลโมจิมันขายเยอะพวกนี้เล่นเยอะว่ะอ๋อเส้นทางสู่ 30M ทำไมมันง่ายเทะ โอ้โห2แล้วครับผมวันนี้เอาแค่นี้แล้วกันเนาะ วันนี้หล่อมๆแค่นี้แล้วกัน โอเคนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็เป็นการกลับมานะครับในแบบว่าซีซั่นที่แบบเส้นทางสู่ 30M นะครับผมฝากทุกคนติดตามผมงานผมด้วยนะไม่ว่าผมจะเล่นเกมอะไรทุกคนก็ช่วยดูหน่อยเนาะ support กันนะครับส่วนใครที่อยากจะให้ทำคอนเทนต์หรือว่าทำอะไรใน Blox Fruits นี่แนะนำได้เลยนะครับโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อน Goodbye ครับ